YouTube เพจหางานด้วยนะครับ วันนี้วันที่ 16 เมษา มีงานฝ่ายผลิตมาฝากกันนะครับ เดี๋ยวผมโทรเช็คให้นะครับว่ารับอะไรยังไงบ้างแล้วก็รายละเอียดค่าจ้างสวัสดิการอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมโทรเช็คให้ระหว่างนี้นะครับใครที่ดู YouTube และยังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมโทรให้เลยสักครู่นะ เปิ้ลโทรจากเพจหางานครับ
จ้า
เดี๋ยวเปิ้ลเอาลง YouTube ครับวันนี้รับสมัครอะไรบ้างครับ
อ๋อพี่มีรับ top 10 ค่ะ50อัตราเลย
Top 10 เครือสหพัฒน์นะ
ทั้งชายและหญิง จ้า
50 อัตราครับผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ทั้งชายและหญิงค่ะ
คุณสมบัติครับ
วุฒิป .6 18 ปีเต็มจนถึง
วุฒิ ครับ
45 ปี
ครับ
ค่ะเสียค่าตรวจโรค180 บาทค่ะ
อ๋อเสียค่าตรวจโรค180
จ้าเริ่มงานวันจันทร์ค่ะ
มีรอยสัก
สมัครได้ที่กสิกรไทยค่ะ
มีรอยสักนอกร่มผ้าได้ไหม
ได้นิดเดียว
อ๋อมีรอยสักนอกร่มผ้าได้นิดเดียวแล้วระเบิดหูล่ะฮะ
จ้า ระเบิดหูระหว่างระเบิดหูได้ไหมหนู top 10 น่าจะได้อยู่นะ
อ๋อได้เนาะ
จ้า
แล้วรายได้ล่ะครับเดือนเดือนหนึ่งเบ็ดเสร็จประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
เดือนหนึ่งรวมโอทีแล้วประมาณ 19,000 ถึง 20,800
19,000 ถึง 20,800 อันนี้ก็คือรวม OT
ใช่ค่ะ
แล้วก็รวมสวัสดิการอื่นๆแล้วใช่ไหมครับ
จ้า
ได้ครับเบอร์ติดต่อเบอร์นี้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
หมายเลขครับ
098
098
292
292
6404
6404 ขอบคุณครับผม
แล้วจ้าจ้า
ครับสวัสดีครับ เรียบร้อยนะฮะตามนั้นนะฝ่ายผลิตทั้งชายและหญิง 18 ถึง 45 มีรอยสักนอกร่มผ้าได้นิดหน่อยแล้วก็ระเบิดหูได้เบอร์โทรให้ไปแล้วนะอีกครั้งหนึ่ง098 292 6404 นะครับอย่าลืมไปสมัครกันนะฮะรับ 50 อัตราแล้วก็อย่าลืมว่าถ้าคุณดู YouTube อยู่กดติดตาม YouTube ด้วยนะครับกด Subscribe เรามี ที่ TikTok ด้วยนะครับแต่ว่างานที่ TikTok กับงานที่ YouTube จะลงไม่เหมือนกันนะครับคนละงานกันนะฮะคุณก็ไปกดติดตาม TikTok ได้เช่นเดียวกันนะขอทุกคนได้งานครับโชคดีครับสวัสดีครับ